ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านทั้งหลาย บ่ายวันนี้ก็บ่ายวันที่ ยี่สิบเก้า บ่ายวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน พศสองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ณ ที่ธุดงคสถาน ปฏิบัติธรรมเตรียมพร้อมก่อนตาย ถ้ำเขาแหลม วันนี้ก็จะ ลงไปเอา อืมไปเอาปุ๋ยก่อน วันนี้จะลงไปเอาปุ๋ย ปุ๋ยมาใส่ดอกไม้ เออเอาปุ๋ยมาใส่ดอกไม้เสียก่อน ปุ๋ยตรงนี้อยู่ตรงนี้ไม่ต้องซื้อเนาะไม่ต้องซื้อปุ๋ย เออ ไปเอามูลค้างคาวเรียกว่าขี้ค้างคาวนั่นแหละ คนเล่าเขาเรียกว่าขี้อีเกีย ขี้ค้างคาวขี้อีเกีย ค้างคาวอยู่ในถ้ำนี้ก็มีอยู่แต่มันมีขี้มันน้อยจะไปเอาข้างล่างนะ ข้างล่างใต้ต้นต้นต้นโพใหญ่นั่น ข้างล่างตรงนั้นมีถ้ำหนึ่งมีขี้ค้างคาวมีตัวค้างคาวอยู่ มีขี้ค้างคาว จะไปเอามูลค้างคาวเขาเรียกว่าไปมูลค้างคาวมาใส่ต้นไม้ เออใส่ต้นไม้ใส่ต้นไม้ เพราะว่า ไม่ต้องซื้อปุ๋ย ใส่ต้นไม้ เออต้นไม้ด่างๆเดิงๆก็ใส่ไป เออต้นอะไรด่างก็ไม่รู้นี่ ไม่ใช่ถุงเงินถุงทองดอก เออด่างฮาร์ปอีกเขาว่าสีเหลืองๆเขาว่ามิ้นมิ้นป่ะ เออ ฮะ อันนี้หอบมาจากไหนนี่ตัวนี้ เนี่ยอันนี้ใส่ต้นไม้หรือเปล่าไอ้นี่เนี่ย เอาไอ้นี่บ่ใส่ต้นไม้หมีเดี๋ยวบ่คุณหมีเดี๋ยวบ่ ฮะ สวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้า หอบมาเลย อืม ลงไปเอา นี้ก่อน ไปเอาปุ๋ยก่อน ไปเอาปุ๋ยมาใส่ต้นไม้ต้นไร่ก่อนใส่ปุ๋ยใส่อย่างเดียว บอนสีมั่ง ต้นไม้ต้นว่าน ต้นว่านต้นบอนสีมั่ง หลายอย่าง นี่ นี่เขาเรียกว่าบอนนะประเภทบอน บอนอะไรบอน บูเลือดให้บอนดำหรือ บอนแหล่เออบอนมันมันบ่ดำแท้นะมันแหล่แหล่ สิบอนแหล่แล้ววะ หลายกออยู่เด้บอนแหล่ก็ได้ เออ ทั้งว่านทั้งประเภทว่านแถวนี้ประเภทว่าน ว่านมงคล อืม ว่าน อันนี้ว่านพญาเทครัว เออว่านพญาเทครัว ว่านขุนแผนเขาว่า เยอะแยะต้นเขาเนี่ย เออ ว่านนี่ตรงนี้เป็นชุดของว่าน ชุดดอกไม้ทั้งว่านทั้งดอกไม้ อันนี้เงินไหล เงินไหลเงินไหล เงินไหลมาเพราะว่าไหลเงินไหลมาเทมา เดี๋ยวนี้ก็เยอะนี่ ไหลมาเทมาไม่มีหลายตระกูลเนาะหลายอย่างหลายอย่างหลายแนว ไหลมาด่างเดิงเดิงไหลมา ด่างขาวด่างเหลือง สามกษัตริย์ทีคิงอะไรมั่งรู้ ทีคิงสามกษัตริย์ก็เหมือนกันน่ะเนาะ โอ้ก่อนที่จะไปเอาปุ๋ยไปดูต้นไม้ก่อน ชมต้นไม้อีกก่อนวันนี้ จะลงไปเอาปุ๋ยตรงนี้ไม่ไกลหรอกนี่ เออใต้ต้นใต้ต้นโพใหญ่เนี่ยต้นไฮใหญ่เนี่ย เออ ดูทุกวันชมทุกวันพาชม เออชมบอล เออบอลสี โลหิต ญาติโยมเขากำลัง ว่าใครแล้วนะกำลัง <laughs> ญาติโยมกำลัง เออกำลังปลูกกันเยอะแยะมากมายเนาะ ปลูกบอลกัน ในถุงเงินถุงทอง แดงวัวป่ะเฮ้ยอะไรไม่รู้แดงวัวแล้วมั้ง หินเหนา หินเหนา ไก่สุดสงวน สาวน้อยปะแป้ง ทั้งซื้อทั้งขอ <laughs> พระนี่คอตะพื้ตะพื้นอะพระ เออซื้อมั่งขอมั่ง เออ อันไหนเขาขายเราก็ไม่ไม่เราก็ไม่ขอแล้วเนาะอันไหนเขาไม่ขายก็ปลูกไว้ตามบ้านก็ตามวัดเราก็ไปขอตามวัดมา ขอ พระมา พระแต่พระนั่นแหละขอกัน มาปลูก เออ ปลูกสวยงามเด้เนาะมันก็งามดีเด้ เอองามดีอยู่ ชอบต้นไม้ดอกไม้อันนี้ฮกหลง โอ้ฮกหลงอาตมาวันนั้นอาตมาไปไปตลาดเนาะ ไปถาม เขาไปขายอยู่ตลาดนะนะขายตลาดท้ายรถก็ใส่ท้ายรถ สงสัยชาวบ้านชาวช่องเขาแหละไปขายกัน เออตรงนี้มีสองต้นแล้วเด้สอง กระถางนี้มีสองต้นแล้ว มีสี่ใบ สี่ใบ ใบละสอง ต้นละสองใบ มีหลอดออกมาแล้วนี่ อาตมาเห็นต้นเดียวเนี่ยที่เขาขายอยู่ตลาดเนาะต้นเดียวเนี่ย ตอนนี้ขึ้นอีกแล้วมั้งขึ้นทุกวันน่ะ อาตมาเห็นอยู่ต้นเดียวเนี่ยมีสองใบนี่แหละสองใบนี่แหละเขาขายอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบบาทนะญาติโยมก็ขายนะอาตมาไปดูไปดูเขาติดป้ายไว้เนาะ ไปดูโอ้มันคือแพงแท้ล่ะ ตัวนี้เขาว่าต้นละห้าร้อยแล้วมั้ง <laughs> ต้นละห้าร้อยแล้ว เออฮกหลงเนี่ยนะ มันคือแพงแท้วะเออ กินก็กินไม่ได้เด้เนาะไม่เหมือนกับบอนแกงเราเด้แกง บอนที่อยู่ตาม อยู่ตามคลองมัน ต้นใหญ่ๆคือไม่เอาไปขายมันกินได้ด้วยนะอันนี้มันกินไม่ได้เด้ บอนพวกนี้มันกินไม่ได้แต่มันก็มีความสวยเนี่ยนะ เขากินไม่ได้ก็ชอบความสวยงาม แต่บอนที่เราแกงมันไม่มันแต่เขียวอย่างเดียวนะไม่มีสีเนาะถ้ามีสีก็ราคาแพงเหมือนกันแหละ อันนี้มันมีสีมีสันเนี่ยใครไปทำให้มันมีสีมันก็มีสีมัน ไม่สีได้มันก็ต้องกินอะไรมันชอบกินเอ็มร้อยนะเนาะเอ็มร้อย กาแฟเนี่ยนะ มะนาว บักนาวบักเวอร์มากินตะพืชตะพื้คือกันนะกินผงชูรสพุ่น เออ อาตมาก็ อาตมาไปถามดูโอ้เดี๋ยวนี้มันห้าร้อยนั่นเนาะต้นหนึ่ง ตอนนั้นไปอาทิตย์ที่แล้วไปถามมันตลาดดูสามร้อยแปดสิบบาทสองใบเนี่ยนะ เนี่ยกระถางหนึ่งสองใบเนี่ย แพงแท้ เอ่ออาตมาก็ได้มาสี่ฮกหลงนี่ได้เยอะอยู่เลยมันมันฮกหลงมันหลายตระกูลวะ อันนี้ก็ฮกหลงเหมือนกันนี่ เออฮกหลงเหมือนกันนี่ฮกหลงเขียวเขียวนี่ ไก่สงวน ไก่สุดสงวน อืมอันนี้ไปเปลี่ยนแลกเปลี่ยนมา แลกเปลี่ยนกันมั่ง ซื้อมั่ง ดาบฟ้าฟื้น อันนี้บัวอะไรแล้วบัวแดงบัวป่ะ เออ ตัวนี้บอลก็ราคาขึ้นมาอีกแล้วเนาะโอ้ เยอะไม่ได้เลย ขึ้นไปมันกับทองมันกับเงินมันกับทองมันกับเพชรเลยเนาะ กินได้ใครแหน่เด้กินไม่ได้นี่แล้ว คนสวยงามคนชอบความสวยงามเนาะ สวยงามก็ซื้อกันไป ดูแล้วมันก็ดูแล้วมันสวยงามก็มีชีวิตชีวาเด้ มันเป็นกำลังใจเด้ ไอ้จิตใจเรามาดูความสวยงามรู้สึกว่ากระปี้กระเป๋านะกระชุ่มกระชวยเด้ เออมันเป็นอย่างนั้นมันเป็นกำลังใจตามองดูรูปที่สวยงามเนี่ยเนาะ มาส่งถึงใจใจแล้วก็มีกำลังมี มันมีกำลังมีพลังขึ้นมานั่นแหละ เออจิตใจมันจะได้เบิกบาน ไม่หดหู่ เอามาดูนี่แหละมันเออมาอยู่นี้มาดูบอลมันก็หายเออมันดูความสวยมันก็กระชุ่มกระชวยขึ้นมา อืมมันเป็นอย่างนั้นเลยปลูกไว้ อันนี้ชายชน เออใบที่สามกำลังขึ้นมาแล้ว โอ้ยชายชนนี่มันนานใหญ่แท้ละฮะ เออลุ้นแล้วลุ้นอีกนะลุ้นใบออกมาเออเริ่มป้ายป้ายออกมาใหม่ก็ป้ายแดงละใบ ถ้าไม่จะป้ายมันก็ป้ายแดงตั้งแต่แรกเกิด ออกมาใหม่นะ เอออันนี้สาวน้อยปะแป้งอันนี้ ยังไม่ได้กัดสี อันนี้ เพชรพันล้านวะนะ เออเพชรพันล้าน ตระกูลของฮกหลงนั่นแหละ เออเพชรพันล้าน อันนี้ก็ได้เหมือนกับเหมือนกับได้ฟรีนั่นแหละไป <laughs> ร้านเขาเขามีต้นเดียวเนาะเพราะว่าอาจารย์ให้อาจารย์เลยนี่มีต้นเดียวเพราะว่า เพชรพันล้านนี่ให้อาจารย์เลย สองร้อยบาทพอนะเออสองร้อยบาทก็ เอาเลยตัวเนาะราคามันก็แพงอยู่ ราคามันก็แพง นี่ต้น อันนี้ก็สวยเหมือนกันเด้ เออกัดสีแล้วก็สวยเด้เนี่ยนี่มันเป็น ลูกไม้ป่าก้านดำเลยเนี่ย เออลูกป่าไม้ป่าก้านดำมันก็สวยเด้ทำกัดสีแล้วเนี่ย เพิ่งออกมาใหม่เนี่ย สงสัยจะใบใหญ่ ดูพื้นพื้นบ้านเนี่ยลูกไม้ป่าก้านดำถ้าเลี้ยงดีๆก็สวยเด้ เออ ราคาต้นก็สองร้อยสามสองร้อยเนี่ยแหละสองสามร้อย ก็ได้มาสั่งหัวมาสั่งหัวมาหัวละ ห้าสิบบาท ได้มาแปดหัว เออ อันนี้ ไก่ เออไก่ราชาบดี ไก่ราชาบดี นี่ก็ซื้อมา เขาก็ให้มาก็ สองร้อยบาท ร้านเขา มีมีต้นเดียวอยู่นี่เขาว่ามีต้นเดียวเอาไปอาจารย์สองร้อยบาท ก็เลยมาต้นนี้น้อยสองร้อย อันนี้ อะไร ชื่ออะไรนะ ไม่ใช่แดงวัวดอก อะไรนะ โอ้ยลืมชื่อ อันนี้แดงวัวแดงวัวแดงวัว เออ นี่อะไรละก้านแดงก้านแดงอะไรก้านแดงนั่นแหละ อะไรแดงๆไม่รู้ อืมลืมเลย ลืมลืม นี่กำลังกัดสีโอ้ ตระกูลฮกหลงนี่มันมันไม่ใช่ไม่ใช่มันก็คล้ายๆกันแต่แต่ไม่ใช่เหมือนกันเด้ เอออันนี้อีกอย่างหนึ่งอ่ะ เอออีกอย่างหนึ่ง มันคล้ายๆกันเฉยๆแต่มันคนละชื่อเด้ คนละชื่อ คล้ายกันเฉยๆ เนี่ยคล้ายกันพวกนี้ พวกนี้รู้สึกว่าใบมันจะบางมันอ่อน ใบมันจะอ่อนแอแล้วก็บางแล้ว ลำต้นก็จะอ่อน เนี่ยพวกนี้ ลำต้นจะอ่อนแล้วก็เจ็บใบบาง แต่พวกนี้ใบหนา ใบหนาแข็งลำต้นแข็งปึ๊กเลยนี่ เออลำต้นแข็งมันคนละอย่างกัน มันคนละชื่อนั่นแหละมันก็เป็นฮกหลงเหมือนกันแหละแต่มันคนละชื่อ มันคล้ายๆกัน แต่ไม่ใช่เหมือนกัน เราบอกจังไดเนาะ <laughs> มันเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน เออเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน อันนี้เขาเรียกว่าปีกกินนารี เออปีกกินนารีเนี่ย มาจากโคราชนนมาจากโคราชก็เยอะมานี่สั่งมาจากโคราช เออมาจากอำเภอพิมายนน อันนี้ก็เอามามาจากพิมาย อันนี้เขาเรียกว่า เออเขาเรียกว่าพระนคร พระนคร สามใบแล้วเนี่ย นี่เห็นไหม กับสีแดงแดงเกือบหมด แดงเยอะนะป้ายแดงเยอะ เขียวหน่อยเดียว เออพระนครอะไรใบมันคือเป็นแบบมันกับดอกจิกไง มันออกใหม่ยังไม่มันยังไม่บานยังไม่ผึ่งมันเลยมัน จริงๆพระนครเนี่ยมันจะใบกลม กลมมันกับหัวใจเนี่ยเห็นไหม ถ้าเป็นนางไหมมันยาว พระนคร พระนครก็เริ่มอันนี้เขาเรียกว่าไม่ใช่มิ่งมงคลดอก ยอดมงกุฎ คล้ายๆกันนะกับมิ่งมงคลเนี่ย แต่เขาว่าเป็นยอดมงกุฎพะนะ สีก็มันหลายหลากสีนะ หลายสี แต่ละใบสีไม่เหมือนกันน่ะนะเออ อันนี้ก็สีหนึ่ง ใบนี้สีหนึ่ง ใบนี้อีกสีหนึ่ง อันนี้ก็สีหนึ่ง เออสี่ใบสี่สีน่ะต้นเดียวกันน่ะนะ เออก็มันก็แปลกเหมือนกันน่ะคล้ายๆกัน ตัวสีนี้สวยเนี่ยอาตมาว่าสวยสีนี้ เขียวอย่างนี้สวย เออ นี่สวย เออกวนอิมกวนอิมฮกหลงกำลังฮกหลงก็เยอะ ตอนน้อยปะแป้งก็มาจากนู่นแหละ เออมาจากโคราชนู่น อันนี้สาวน้อยปะแป้ง อันนี้พริกเกลือพะนะ พริกเกลือ มันคล้ายๆกันเด้ พริกเกลือ พริกกับเกลือน่ะนะ เกลือก็คงจะขาวเนี่ยพริกกับคงแดงน่ะนะเนี่ยพริกเกลือเนี่ย พริกเกลือตัวนี้ แดงกับขาวเนี่ย นี่ส่วนนะสาวน้อยปะแป้งเนี่ย เออสาวน้อยปะแป้ง เออยังไงก็ไม่รู้คงจะใช่มีแต่สีชมพูนะ สีชมพูกับเขียว เออเห็นไหมล่ะอันนี้มีสีขาวเด้สีขาวกับแดงเด้พริกกับเกลือเนี่ย เออ อันนี้ อะไรเนาะนกกระทาหรือเปล่าก็ไม่รู้ นกกระทาชมพูหรือเปล่า นกกระทาชมพูหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคงจะใช่หรือมั้งจะมีนกกระทาชมพู นกกระทาขาว เห็นเขาว่าอย่างนั้นแต่มาก็ว่าตามเขานั่นแหละ เออเห็นเขาว่าอย่างนั้นก็ว่าว่าผิดว่าถูกก็ไม่รู้แหละ เอออันนี้ก็สวยนะ อันนี้อะไร อะไร อะไรทับทิมชมพู เออ ทับทิมชมพูพอนะ เออทับทิมชมพู ก็สวยอีกแบบหนึ่งนะทับทิมชมพูนะ เออสวยอีกแบบหนึ่ง เออแตกหน่อแล้วเนี่ยแตก แตกหน่อออกมาแล้ว เออแตกหน่อเล็กมาแล้วเนี่ย ก็หน่อมาแล้ว นี่เป็นพุ่มก่อนเป็นพุ่มเสร็จแล้วถึงแยกใหม่ เออให้เป็นพุ่มก่อน แต่เป็นพุ่มก็จะสวย เออเป็นพุ่มก่อน กวนอิมกวนอิม อันนี้ นางพิมพ์ นางพิมพ์ อันนี้มันเหมือนกันกับตัวนี้ มันทับทิมชมพู เออไม่ใช่อันนั้นมัน ไก่ไก่ชมพูไก่เม็ด อันนี้ไก่ขาวว่ะ <laughs> จำไม่ได้ไม่ใช่ไก่ขาวหรอกอันนี้มัน เออ อะไร <laughs> ลืมอีกแล้ว ไอ้ ตะกี้พูดอยู่ อะไรนกกระทาเออนกกระทา นกกระทา เออนกกระทานกอะไรก็ไม่รู้ละ มันมันคล้ายๆกันได้กับตัวนั้นนกกระทาเนี่ย เออดาบฟ้าฟื้น ดาบฟ้าฟื้นก็สวยเลย เออดูก็สวยเหมือนกับ ตัวนี้พญานาคพ่นไฟก็โอ้สีอย่างสวยเลยคล้ายๆกันเนี่ย ดาบฟ้าฟื้น ดาบฟ้าฟื้น อืม ดาบฟ้าฟื้นซื้อน้องตาน้อยมานี่ <laughs> หน่อละห้าสิบบาท <laughs> ให้แกไปเฉยๆนี่แหละ เออดาบฟ้าฟื้น ได้มาอยู่นี่ ได้มาสามสี่กระถางสามกระถางสี่กระถาง เออก็จะกรุงไก่เซอร์ เออซื้อมาสองร้อยบาท กงไกเซอร์เดี๋ยวนี้ได้หรือเปล่าไม่รู้นะขึ้นอะไรก็ขึ้น อันนี้เขาเรียกว่าหยาด หยาดเพชรป่ะ หยาดเพชร เห็นเขาว่าเราว่าตามเขาถูกไม่ถูกก็ไม่รู้ละ เออไก่สุดสงวนก็ได้มา เอาไปแลกพี่สาวมา เปลี่ยนกัน อืม เปลี่ยนกันดูบอล กำลังจะงาม อืมกำลังงามกำลังงามอันนี้ ลูกไม้ป่าก้านดำเออสั่งหัวมาเนี่ยสั่งหัวมากำลังขึ้นเนี่ยเนี่ย เออมันขึ้นไม่เท่ากันหรอกเด้เนี่ย เออ อันนี้เป็นอันนี้มันสั่งมาพร้อมกันอันนี้ขึ้นขึ้นขึ้นกว่าแล้วเนี่ยเอาหัวมาปลูกเนี่ยสั่งมาจากออนไลน์นั่นแหละ เออสั่งเข้ามามา แปดหัวมั้ง แปดหัวนี่สี่ร้อยเนาะถูกหัวละห้าสิบบาทเนาะนะ ลูกไอ้มาลูกไม้ป่าก้านดำ อีเหนานี่ก็ มาจาก โคราช เอออีเหนานี่มาจากโคราช อำเภอพิมาย เออเอามากอเดียวแยกเดี๋ยวนี้มันแยกไว้มันขึ้นไวมันแตกไวอีเหนานี่แตกกอไวมาก แตกหน่อไวมากเลย เอามาต้นเดียวเนี่ยมันเดี๋ยวนี้มันได้มันแยกได้มาสามกระถางแล้ว เออ เอามาต้นเดียวต้นน้อยๆเอามาพร้อมๆกันกับพวกนั่นแหละ กับพวกไอ้ ไอ้พระนคร นี่มาพร้อมกันกับพวกนี้ เอออันนี้แยกได้เนี่ยอีเหนา อีเหนาแยกได้สามกระถางอืม เออแยกออกมา เออไปเอา ปุ๋ยก่อน เอาปุ๋ยมาก่อนปุ๋ย ขี้ค้างคาวอยู่ถ้ำข้างล่างเนี่ย ปุ๋ยไม่ต้องซื้อละ ขี้ค้างคาวเดี๋ยวขี้ค้างคาวก่อน ขี้ค้างคาวมาใส่ต้นไม้ ใส่หลายๆ แต่พวกบอนนี่มัน มันทนทาน ทนทานมีหัวเนาะมันมีหัวมันทนจริงๆเออหัวนี่ถึงว่ามันยุบเนี่ยมันก็ขึ้นมาใหม่ เออทนทาน นึกว่ามันตายแล้วคนที่เขาส่งมาเนาะก็ส่งมาเนี่ยมันเหี่ยวไปหมดเลยเด็ดทิ้ง เด็ดทิ้งเอาล้างรากมันล้างรากก็ชำไว้ลองดูสิมันจะฟื้นไหม ฟื้นขึ้นมาเฉยนะงอกขึ้นมาใหม่ เอองอกขึ้นมาใหม่ อาตมาโอ้ยอะไรมันทนขนาดนั้น ประเภทบอนนี่ทนมาก เออไม่ต้องกลัวว่าจะตายน่ะ ทนทนมันมีหัวนี่มันประเภทหัวนี่ทนมาก เออพวกบอนนี่ เป็นยังไงเนาะทางนู้น น้องแฝดเป็นยังไง เออขายดีแล้วละบอลเนี่ยเนาะ เออบอลขายดีแล้ว อืมได้ราคางามแหละถ้ามีใครมีบอลช่วงนี้นะ มีราคางามมาก เออ มันดึงดูดเด้ดูดูดความสนใจเด้บอลสีนี่ใครเห็นแล้วมันหลง หลงไหล อืมหลงไหลในสีสันของเขา ก็มีบอลช่วงนี้แต่โอ้รีบขาย สักหน่อยมันจะเยอะ เยอะแล้วมันก็เต็มเยอะต่างคนต่างมีต่างคนต่างเยอะมันก็ราคาถูกอะไรก็ช่างถ้ามันเยอะมันจะถูก เออเราก็ต้องดูว่าเออแต่มัน อาตมาโอ้ ราคาบอลอะไรมันคือแพงแท้ เออราคาเป็นหมื่นเป็นแสนก็มีเด้ โอ้ราคาเป็นหมื่นเจ็ดแปดหมื่นเก้าหมื่นเหมือนกับ ยิ่งกว่าทองอีก <laughs> เออ ยิ่งกว่าทองใครขายได้ก็มันไม่ตลาดนี้มัน ใครมันไม่มีลงเลยเนาะไม่แต่ขึ้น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 ทั้งนั้นโอ้โห ขึ้นไปขึ้นมามันจะขายได้หรือเปล่า เออ ก็ขึ้นกันไปแต่คนเขาก็ซื้อกันนะนะ ความพอใจนั่นแหละมันไม่มี ราคาไม่ตายตัวอยู่ความพอใจ ตกลงกันระหว่าง ผู้ขายกับผู้ซื้อ ถ้าพอใจแพงเท่าไหร่ก็ซื้อเด้ เออ เรายังไงเราก็ตั้งราคาได้อยู่แล้วตั้งตั้ง อืมตั้งตั้งแล้วจะมีคนซื้อหรือเปล่าแค่นั้นแหละเออแล้วก็ คุยกันได้เนาะ คุยกันได้ พระก็จะปลูกบอนขายนะวะพระเนี่ย ปลูกบอนขายวะ เออ ปลูกบอนขายดีมั้งพระ กิจนิมนต์อะไรก็ไม่มีเด้ เนาะ ปลูกบอนขาย ไม่ได้ ไม่ได้กระทบกระทั่งใครเลย เออแต่ว่าพุทธพาณิชย์อีกละ แต่เราก็แต่ทุกวันนี้มันต้องหาเอาตัวรอดนั่นแหละเนาะแต่เราก็ทำด้วย การงานด้วยความสุจริตนั่นแหละเออสัมมาอาชีวะสัมมากัมมโตเนี่ย เลี้ยงชีพชอบเนี่ยโดยโดยเราไม่ได้ทำ ไม่ลักเล็กขโมยน้อยใครอย่างเงี้ยนะ ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเนี่ยเออทำการทำงาน เออหรือหากินหาอยู่ด้วยความสุจริตเนี่ยไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนมันน่าจะ ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไร ถ้าทำให้คนอื่นเดือดร้อนนั่นเออไปเบียดเบียนเขาไปลักเล็กขโมยน้อยมาเนี่ย ก็ใช่นะมันก็ผิดศีลผิดธรรม เนี่ยถ้ำอยู่ตรงนี้ เออถ้ำอยู่นี่ใต้ต้น แต่ข้างในมันมันไม่มีค่อยมีไม่ไม่ไม่ค่อยมี เน็ตไม่ค่อยมีว่าเอสัญญาณไม่ค่อยมีมันจะถ่ายได้หรือเปล่าจะให้ดู ถ้ำ โอ้คือสั้นแท้ละ เออสั้นแท้มันจะเอาขาลงเอาหัวลงก่อนดีนี่ เออ ขาเอ้ยยังดีๆเด้อขา แต่ยังบ่ดีหัวแตกได้ขา <laughs> ต้องมีสติได้อยู่ตรงนี้ <laughs> สติในการเดินเด้ เออสติในการเดิน อันตรายหนออันตรายหนอ <laughs> ระวังหัวแตกหนอวะนี่เออ มันก็กลัวเด้มันกลัวมันก็ต้องระวังนะสติมันก็อยู่ในการเคลื่อนไหวของเรา เออเนี่ยถ้ำ เออเห็นไหมลงมาจาก เออลงมาจากต้นโพใหญ่เนี่ย ถ้ำตรงนี้ ก็คนโบราณเข้ามาอยู่นั่นแหละคนโบราณมี มันมีเครื่องปั้นดินเผาอะไรเยอะแยะมากมายมันแตกหมดแล้ว อ่าแล้วก็กระดูกกระเดิกก็มี สมัยก่อนคนสมัยโบราณ เออ โอ้หนามกระหลายเด้หนามเพิ่ม เออนี่ถ้ำ ตรงนี้มียา ยาก็เรียกว่าบอระเพ็ดเครือบอระเพ็ด เนี่ยเครือบอระเพ็ด เอามาอาตมาจะลงมาเอายาตรงนี้ไปต้มฉัน เวลาเก็บไข้ได้ป่วยนะ เนี่ย มันเพิ่มเห็นไหมมันเพิ่มนะหนามโอ้โห เสอีบูดเสอีบูดมันทะลุเลยเด้ ต้องเหยียบหินด้วยนะรู้ว่าหนามมันหนามมันเพิ่มนะ โอ้ยาว